สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรม โดยเป็นใบงานในเรื่องของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ซึ่งคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ จะเกิดจากการประสมสระอะ แต่เวลาเขียนคำจะไม่มีสระอะให้เราเห็น แต่เขาจะยังคงประสมด้วยสระอะนะลูก และเวลาอ่านออกเสียงนะคะ ให้เราออกเสียงสระอะแบบกึ่งเสียงหรือครึ่งเสียง เรามาดูใบงานของเรากันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใบงานของเด็กๆจะเป็นตัวอย่างตามนี้เลยนะคะ โดยครูออยได้ทำการสแกนใบงานของเด็กๆมาเอาไว้ในโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ เพื่อจะมาอธิบายให้เด็กๆฟังว่าแต่ละอย่างแต่ละงานนั้นต้องทำอะไรบ้าง โดยใบงานวันนี้เดี๋ยวครูออยจะทำหัวกระดาษด้านบนให้ว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ และถ้าหากใครลืมนะคะว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คืออะไร ครูออยยังมีในกรอบสีฟ้าเล็กๆให้ด้วยว่าเป็นคำที่ไม่มีรูปสระอะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในใบงานบอกใบ้ให้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะทำการเติมตัวอักษรและสระที่หายไป ในแต่ละรูปภาพ โดยคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เกิดจากการประสมสระอะก็จริง แต่พอเราเขียนเป็นคำที่ถูกต้องที่ไม่ใช่คำอ่าน คำนั้นจะมีสระอะให้เราเห็นไหมลูก ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูที่รูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้ เขาถือช้อนแล้วก็ส้อมทำท่าเหมือนกำลังเคี้ยวอะไรสักอย่าง เด็กๆลองนึกคำซิว่าคำนี้ควรเป็นคำว่าอะไร เหมือนเขากำลังเคี้ยวอะไรอยู่ในปากใช่ไหมลูก แล้วทำท่าทางเหมือนอะไรคะ เหมือนอร่อย เพราะฉะนั้นคำนี้เราเติมออะ แล้วก็ตัวสะกดคืออะไรลูก ตัวสะกดคือยอยักษ์ ซึ่งหากเราทำการแจกรูปคำหรือเขียนคำอ่าน เราก็จะเขียนได้ว่าออะอะหอรออยอรอยไม้เอกรอยอ่านว่าอร่อยนะคะ ซึ่งเป็นการอ่านออกเสียงอะแบบกึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงเนาะ ถัดมาเป็นรูปคือทหาร เพราะฉะนั้น เติมอะไรลูก เติมอะไรคะ เติมทอทหาร อ่ะ มีอยู่อีกหลายรูปภาพเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆลองไปฝึกทำดู ย้ำอีกรอบว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เพราะฉะนั้นเป็นการเติมตัวอักษรที่เขาเกิดจากการประสมสระอะด้วยนะคะ เพื่อให้คำนั้นถูกต้อง แต่เวลานำมาเติมเราเอาแค่ตัวอักษรหรือพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยดูว่าแต่ละภาพนั้นควรเป็นรูปภาพอะไรมาเติมนะคะ หลังจากเติมแล้วให้นักเรียนฝึกอ่านด้วย อ่านโดยการแจกรูปคำก็ได้ หรือใครจะเขียนคำอ่านไว้ข้างล่างนี้ให้ครูออยรู้ว่าเกิดจากตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนตัวเองไปด้วยเนาะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ